สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ดาพารวยก็มาอยู่วัด ปู่ดำนะคะ ก็จะมาตามหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ไปฝาก FC กันนะคะ ก็ให้ FC ทุกท่านก็รอ ชม รอฟังไปพร้อมกันกับดาพารวยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปหา หลวงปู่ดำกันนะคะ
บ่งดบ่
บ่ลดก็ได้หรอกครับ
บ่งดโถเพียง ทันทีที่การครูบาอาจารย์ผู้ขับจึงได้กับพุทธกับที่ดงและผู้ขาพิหารและเพียงท่านอาจารย์ผู้ผู้สบหมูผู้อยู่ผู้หรืออยู่ถัดที่นางทำเต่าหูตำบลที่วันนี้ต่ำนี้สี่ที่วันนี้ก็มีเจ้าภาพผู้จะเป็นข้าพเจ้าเป็นที่มีหน้าสัพเพทันทีที่การครูบาอาจารย์ผู้ขับที่ถึงได้กับพุทธกับที่ดง
เบอร์น้าผมไม่ได้ครับ ได้กล่อง เบอร์น้าผมนั่นแหละ
ไทยเอานี่แหละ เด็ก ไอ้ชี้คู่นั่นแหละ
อืม
อันนี้คู่ที่ปูเน้นหนักเนี่ย195 385
อืม ครับ
195 385
คู่คุณเน้นผู้ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ครับ
อืม
นั่นแหละอันนี้ก็เพียไปหา
จดไว้ในคน
FC หลายๆตัวเพราะได้ว่าซอยสามวัด
ค่ะ
ครับ
ก็หาไปเรื่อยตัว
ค่ะ
อยู่ฟังเราฟังแล้วถือว่าหลายอยู่ผู้อยู่เลาะไกลๆฟังแล้ว
ครับ อะไรครับ
เดี๋ยวนี้ขึ้น
หนึ่งปู สามตัวปูเนี่ย195ใช่ไหมคะ
195 385
195 385ค่ะ
นั่นแหละ
ผู้เขียนให้แหน่
นะ
ปูเขียนตรงนี้ก็ได้จ้ะเลขสาม
เขียน
นะ
ตัวปู
เขาก็เขียนเพิ่มรวดเร็ว
จ้าเขียนเพิ่มจ้ะ โอ้ อืม
195
อืม
อืม
นี่
อ่า
อันนี้ผู้เน้นผู้ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
อ่า
นั่นแหละ
อ๋อหนึ่ง
มีแค่นี้แหละคือหนึ่ง YouTube ผู้ให้มีหลายแล้วอันนี้
จ้า
ลังเทียผู้กระตัดออกจากเมืองอุดรเหลืออยู่3คน
ครับ
จ้า
อ๋อ
บ้านแดงเหลืออยู่
อ่
จ้า
8 แค่นี้พอแต่ก่อนเศร้า
า
อืม
เลยผู้ว่าโอ้ย
ครับ
นี่หลายท้อบ่จะดอกขี้ข้านบ่น้ำเป็นว่า
ครับ สาธุเนาะ
มันคิดแล้วก็อันนี้เขาก็หา
ครับ อืม
ลูกค้า FC หลายๆเลย
ค่ะ
ค่อยมาสร้างวัดซอย
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้ออกพรรษาแล้วผู้ก็จะได้ไปอยู่คุณมันบ่มีไผอยู่ได้หน่อยปล่อยว่างเปล่าเชื่อ
อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
ไปหาเจ้าคณะอำเภอเพ็ญ หลวงตาสั่นเขาบ่กล้า
ครับ
อย่าทายเอาเสียงเด้อ บ่ท้ายขนาดนี้ เอานี่ก็ท้ายออกไป
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้มุกปูนิมิตได้บ่ครับ
นะ
ปูนิมิตได้บ่เนี่ย
ได้ก่อน
เลขชุดนี่ปูนิมิตได้บ่
อันนี้มันเป็นผู้เจ้าที่บอกเด้
อ๋อ
ผู้เจ้าที่บอกมาเพื่อผู้ก็บอกญาติโยมไปเพศไป
อ๋อบอกตามภูมิเพิ่นแหละว่าติครับ
บ่แม่นผู้บอก บ่แม่นผู้นั่นเด้ผู้เจ้าที่เขาบอกมาปู่ก็บอกอยู่ทั่วไปเพจไปทั่วประเทศ
ครับ
อันนี้ก็นั่นแหละอันนี้ผู้ที่ได้ นั่นทุกผู้ก็แสดงธรรมะให้ฟังก่อน
ครับ
การจัดรักษาคมมาได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยใช้เวรใช้กรรมเราจับเป็นชาติมาเป็นมนุษย์ในแสนจะดีที่สุดเราต้องรักษาคมมนุษย์ได้
ครับ ครับ
ทำบุญให้ทานเราทำบุญใหม่กุศลเก่าส่วนหนึ่งก็อุทิศไปหาเจ้ากรรมเวรส่วนหนึ่งก็อุทิศไปหาปู่ย่าตายายสามีภรรยารับส่วนบุญ
ครับ
เราอย่าทอดทิ้งการเป็นมนุษย์ ถ้าถูกหวยเราก็ทำมากไม่ถูกเราก็ทำน้อยว่าแสดงธรรมะฟังก่อน
ครับ ครับ
จังค่อยบอกเลข
อ๋อครับ
เขาก็ทำเนี่ยเด้อ นั่นแหละ จักกี้นี่ผู้เน้น160มันก็ออกเนาะ
ครับ
3ตัว เมืองสุรินทร์ได้10ใบ
อ๋อครับ
ยโสธร5ใบกรุงเทพ10ใบ
อืม
เขาก็ฝากเงินมาไง
ครับ
อัน หมายเลขธนาคารการเกษตรผู้เนี่ยได้ 2,000 กว่าบาท
จ้า
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ ผู้ก็บอกไปเนาะเขาบอกมาผู้ก็บอกไป
ครับ
นั่นแหละมันจึงนั่นจังไดก็แล้วแต่
ครับ
เอา จังจันละก็เฮ็ดไปเด้อ
ค่ะ
ครับ
หา FC หลายๆตัว
จ้าปู่ก็บอกให้แน่ให้มี
ครับ
FC มา
อืมปู
เดี๋ยวนี้มันขึ้นรัตนวาปีหรือพ้นพิสัยคือเก่า
เป็นความพิสัยคือเก่าครับ
เด้ว่ามันแยงมารัตนวาปีแล้ว
ครับ ครับ อืมปู
ของปู่มักตัวไหนหลายกว่าเนี่ย
ปูมักตัวใดน้อนี่ครับ
ฮะ เอาก็ยังว่าเน้นให้ว่า ผู้ก็เน้นว่า
อืม
195385นี่
อ๋อนี่ปูเน้นให้นะ
อ๋อปู่เน่นี่
นั่นแหละเน้นตัวนี้แหละ
ครับเนาะ
เอาว่านี่สิถอดผ้าเดี๋ยวมันร้อนเด้อจ้ะ
อืม
ครับผม
เอาทุกเพียรเขาสวดมนต์ไหว้พระเขาขอพรจากบ้านหลังนี้ตลอด เราไม่กินข้าวแรงไม่เล่นไม่ออก
ค่ะ
เราจะสวดมนต์ไหว้พระตลอดบาดนี้บุญผู้ก็เกิดแต่ละอันนี้ก็ พระมาอยู่นี่แต่ทางบ้านผมนี่นะมีผู้มาสร้างได้
ครับ
พระใดบ่สร้างได้เขาก็บ้านนี้ บ่ได้อึดกินเด้เขาเลี้ยงเขาสวยเขาเพี้ยนซื้อก็ต้องเตรียมมาเอาให้ญาติโยมผู้ทุกผู้ตนกินไปเรื่อยท่านเขาเรื่อย
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละมาอยู่นี่ข้าวสารเขาก็สีมาให้ข้าวเจ้า
ค่ะ
เขารู้จักผู้กินข้าวเจ้า
ครับ อ๋อครับ
สีมาให้ผู้ก็บ่ได้หุงจักเที่ย
ค่ะ
ที่เจ้าคน
ครับ
ยำเพลเขาก็หุงข้าวเจ้าต้มปลาผัดปลาก๋วยเตี๋ยวก็มาจักนั่นจังนี่ก็บ่กินให้คนทุกคนจนบ้านใกล้
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ๆโทรมาเอา เขาก็กินได้ว่าฉันว่ากินบ่ไหว
แล้วนี่ปู่ฉันข้าวยังคะเนี่ย
แต่ว่า อันนี้เรียบร้อยไว้แล้วอยู่
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็ให้ลูกเขยได้ห่อไปกิน
ค่ะ
ครับ
ลูกเขยหลานทั้งนั้นได้ติดกับโควิดกรุงเทพ
ครับ
บักหัวแดงๆนี่จบ อันวัดโพชัยหนองคายก็ไปส่งน้องเอง
ค่ะ
น้องก็ได้ทำงานอยู่สถาบัน
เนี่ยไปกดเอา
อีหยังล่ะหาคนออก นอกประเทศ
ครับ
ค่ะ
เป็นเสมียนน่ะบ่ได้ออก
อ๋อครับ
หาคนส่งในประเทศ
ค่ะ
เมื่อพม่าเมื่อลาวมาถูกต้องเขาก็เอาส่งทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ส่งออกนอกประเทศ
ค่ะ
บ่ได้ออก
เจ้าปู่ดำท่านก็ให้แนวทางมาให้แล้วนะคะ ก็ให้ FC ทุกท่านก็ รับชมรับฟังก็โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง สื่อกลางมานำเสนอให้ FC เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ดำนะคะ ที่นำมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ปู่ดำท่านก็ได้ให้กับ เอสดาพารวยมานะคะ ก็มีเลข195 385 60แล้วก็41นะคะ ปู่ท่านก็ เน้นนะคะว่า195กับ385นะคะ ปู่ดำท่าน ชอบ2ตัวนี้ เป็นพิเศษนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆในต้นเดือนนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ ทางช่องดาพารวยด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องดาพารวยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ